ครับจากร้าน ND นะครับวันนี้ให้ดูสินค้าตัวจริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว RAM 4 ROM 32 CPU 8 Core นะครับผมเดี๋ยวให้ดูเช็คผ่าน CPU Z เลยนะครับผม สินค้าขายตรงสเปคนะครับผม ตัวนี้จะเป็น CPU 8 Core นะครับผมแล้วก็มีตัว CPU เนี่ยจะเป็น A75 2 ตัวแล้วก็ A55 6 ตัวนะครับ ความเร็วก็อยู่ 1.82 GHz นะครับ ต่อไปก็มาดูด้านของ RAM กับ ROM RAM อยู่ที่4 จิกนะครับผม 3729 MB ก็ตีไป4 จิกนะครับ แล้วก็ ROM อยู่ที่ 32 จิกนะครับ แต่ใน store นี้จะเขียนว่า 24.46 นะครับ แต่จริงๆก็จะเป็นสเปค 432 นะครับ System เดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีติดโฆษณาของ CPU Z System Android ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชัน10 นะครับ Android เวอร์ชัน10 ตัวนี้ก็จะมีเป็น DSP นะครับผม แล้วก็มี Map มี Netflix เหมือน ตัว Android ทั่วไปนะครับ มี Play Store สำหรับโหลดแอป ตัวนี้ค่อนข้างไวครับ CPU มัน 1.82 ก็ มีตัวนี้มี control พวงมาลัยรองรับนะครับ ผมสามารถตั้ง control พวงมาลัยได้นะครับ ดู Map ครับ Map ก็จะไวครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ครับ เซ็นทรัลจันทบุรี ก็จะประมวลผลไวมาก เสร็จแล้วครับ มาแล้ว กดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะครับ ตัวนี้
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามทางหลวงชนบทจันทบุรี 10
โอเค อันนี้ก็เทสให้ดูสามารถทำ2จอได้นะครับ2จอก็กดสี่เหลี่ยมตัวนี้ แล้วก็กดค้าง ลาก อีกจอหนึ่งจะเป็น CPU Z ก็ได้ครับ ก็แบบนี้ ถ้าจะทำจอเดียวก็กดตรงกลางครับ แล้วก็รูดออก โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรครับตัวนี้ ก็สเปคก็จะเหมือนกับจอ Android ทั่วไป มันต่างที่ความเร็ว แรม ROM CPU Chrome ดูหนังผ่านแอป Chrome ได้นะครับ ชัดแจ๋วจอ เดี๋ยวจะดูหนังผ่าน Netflix ก็ได้นะครับ Netflix ก็ลงชื่อก็ใช้ให้เรียบร้อย ที่ YouTube วิดีโอนะครับ บลูทูธได้นะครับ ต่อบลูทูธแล้วก็ไปที่บลูทูธเพลงได้เลย ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเคครับ ก็สินค้าตรงตามที่ลงนะครับ สินค้าจะเป็นตามนี้เลยนะครับ สเปคไม่มีหลอกนะครับผม โฆษณา